สาวขี้เมาขโมยม้า เพื่อขี่ไปขโมยเบียร์ เจ้าหน้าที่ได้จับหญิงชาว Alabama ในข้อหาขโมยเบียร์และม้า ผู้หญิงรายนี้ถูกจับเนื่องจากได้ขโมยของจากร้านที่เธอไปถึงด้วยการขี่ม้าที่เธอขโมยมาในขณะเมาเหล้า คริสตินแซนเดอร์วัย 45 ปี พบม้ากำลังยืนอยู่ในทุ่งหญ้า เธอก็เลยตัดสินใจพามันไปทำเรื่องที่ตื่นเต้นด้วยกัน เมื่อไปถึงร้านที่หมาย เธอได้ผูกมันไว้ด้านนอกร้าน เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุจากร้านค้า และก็มีผู้พบม้าที่ถูกขโมยมา ซึ่งเจ้าม้ามีถุงวอลมาร์ทบรรจุเบียร์ห้อยอยู่กับอานด้วย ส่วนหญิงขี้เมาก็ทั้งมึนทั้งเมาอยู่ด้านในร้าน และก็ยังถูกจับได้ว่าพยายามที่จะขโมยของและขโมยเบียร์เพิ่ม เธอถูกจับ ส่วนเจ้าม้าถูกส่งกลับไปหาเจ้าของเรียบร้อยแล้ว